สวัสดีครับจาก KD Project Racing ครับวันนี้ก็ มีโช้ค Öhlins หลังเข้ามานะครับ1ตัวนะครับจะเป็นโช้ครถสกูตเตอร์เล็กนะครับ จะเป็นของ Honda Click 150 รหัส HO831 นะครับ HO831 ก็วันนี้มีเข้ามาเยอะพอสมควรเพราะตัวนี้มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับผมไม่แน่ใจว่าลูกค้าเอาไปใส่รถรุ่นไหนบ้างนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาเกริ่นให้ฟังว่ามันสามารถ ใส่อะไรได้บ้างนะครับก็โอเคเรามาดูกันตัวโช้ค HO831 เนี่ยนี่ครับมันจะฟังก์ชันมันคือจะปรับ 3 จุดจะมี Compression Rebound แล้วก็ Preload นะครับตัวนี้เป็นกระปุกบนสวยงามนะครับเป็นกระปุกบนสวยงามหูด้านบนเนี่ยจะโตอยู่ที่ 14 มิลนะครับโตอยู่ที่ 14 มิลก็คือตรงรุ่นของตัว Click 150 นะครับ Click 150 แต่ถามว่าเราเอาไปใส่ Click 160 ได้ไหมนะครับ ก็ถ้าใส่ได้มันก็คือต้องทำบูทแต่ตอนเนี้ยที่ร้านอ่ะ มีผลิตบูทตัวนี้เข้ามาให้นะครับผลิตบูทเพื่อจะไปใส่กับ Honda Click ใส่กับ Honda Lead ได้ก็คือจะเป็นรู 10 มิลนะครับสามารถที่จะใส่ เข้าไปตรงนี้นะครับก็สามารถร้อยเข้ากับน็อตได้ละ นะครับโอเคเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับความยาวของตัวโช้คกันว่าความยาวของตัวโช้คตัวเนี้ย มันยาวเท่าไหร่ถ้าเป็น Honda Click 150 ตัวนี้ความยาว standard จะอยู่333 มิลนะครับ333 มิล Honda Click 160 จะยาวอยู่340 มิล Honda Click 125 จะยาวอยู่328 มิล Honda Lead นะครับจะอยู่ความยาวอยู่ที่325 มิลถ้าเราเช็คดูแล้วอ่ะคือความยาวมันต่างกับ ตัวนี้คือนิดเดียวนะครับหลักไม่กี่มิลลิเมตรนะครับตอนนี้ ตัว831วันนี้ผมมาเยอะพอมาเยอะ ลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อ831ไปจะไม่มีตัวแถมอะไรเลยแต่วันนี้ผม จะแถมตัวปรับ compression นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือจะ6-7 สีคือตัวปรับ compression แต่งที่มาใส่แทนตัวนี้นะครับที่เป็นสีสามารถเลือกสีได้แล้วก็พิเศษอีกก็คือตัวล็อกโช้ค1ตัวนะครับอันนี้ไว้สำหรับการขโมยโช้คนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อ HO831 ตัวนี้นะครับ ผมแถมให้เลยครับตัว ล็อกกันขโมยกับตัวปรับ compression ก็คือเลือกเอาสีทองสีม่วงสีเขียวสีน้ำเงินสีเทาสีแดงหรือตัวล็อกโช้คสีดำนะครับเรามีให้เลือกอยู่ 6-7 สีท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาทาง KD Project Racing ได้เลยหรือเข้าไปกดสั่งซื้อใน Shopee ก็ได้ที่ร้านค้าของเรานะครับก็วันนี้ผมขอฝากตัวโช้ค HO831 นี้ไว้ ตัวหนึ่งนะครับ